พามาชม เซียงกง นะวันนี้อยู่ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมก่อน นะ อ่ะโอเคมาเดี๋ยวพามาชม นี่ตากล้อง อันนี้ยามาฮ่าน่าจะเป็นวายเอ้ยไม่ใช่ซูซูกิอะไรเนี่ย เกิดไม่ทันนะ แต่ผมเคยมีอยู่คันนี้เนี่ย ผมเคยมีอยู่รุ่นนี้คันหนึ่ง วันนี้ผมมาดู RC นะครับ เห็นบอกว่ามี RC หลายคันไปพามาดู โอ้นี่ตากล้อง นี่ไง RC ของเรา เออดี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  A100 <laughs> สภาพ เอา เผื่อเอาอะไรชิ้นไหนไปใช้งานได้มาดูเอานะครับ อันนี้ก็ RC นี่โซนี่ ยังใส่งานอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ยันลงกันนะ ยันลงยันลง
ปิดอยู่ครับปิดอยู่
ยันลงได้ เดี๋ยวโอ้วันนี้ก็ฝนตกนะครับ พอดีผ่านมา ทางก็จะเล่นเลย คันนี้นี่สวย ภาพ
อันนี้อะไรพี่
RC 100
อ๋อ
เออ RC 100นี่ตัวเนี้ย
หน้านี้ไม่เคยเห็นนะ
โอ้ฝาห้องฝาห้อง แบบของพี่ชายไง
อ๋อ
สีแดงของแกน โอ้มีโอครับมีโอในตำนาน นี่ automatic ในตำนาน
<laughs> คันแรกเลย
เออ อันนี้ก็โอ้อันนี้อะไรเนี่ยซูซูกิอะไรเนี่ย เซต อะไรวะ ซูซูกิอย่างนี้
นั่นเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
CSTR อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ ไม่รู้จักเลยรุ่นนี้
Four Stroke
แมส
เนี่ยจู่โจมเข้ามาแล้ว
อันนี้ดีม
Dream
นี่เทน่า เทน่าเทน่า โอ้ข้างหลังน่าจะ เฮ้ยมาดูนี่มาดูนี่เบลเบล เบล80เบล80เบล80
เดียวในตำนาน
2,500ได้ไหมเนี่ย 1,500พอมั้ง
อืม
เออ
ถามแกดูที่ราคาเลย
พ่อหูราคาป่ะครับเนี่ย
บ่รู้จักครับ
น่าจะได้อยู่ไม่เกิน2,000คันนี้
ประมาณนั้นละ
<laughs> กันวะ
งาน ประมาณนั้นนะครับ
เอออันนี้น่าจะก็ประมาณนี้ไม่เกิน 2,000 2,500หรอกมั้งนี่ แล้วแต่สภาพนะครับใครชื่นชอบก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ร้านอยู่อำเภอธวัชบุรีบ้านนั้นก็พ่อ
บ้านน้องดูครับ
บ้านหนองดู อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่หน้าโรงเรียน
ตำบลธงธานี
ธงธานีโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจทีมงานเจ้าพ่อรถเก่าอยากให้พาไปดูร้านไหน แจ้งเข้ามาครับเดี๋ยวไปบุกให้ถึงที่ไป คลิปสั้นกัน หยุด